เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนรายจ่ายจากประกันภัยรถยนต์นะครับเป็นรายได้ได้ยังไงนะครับ สามารถทำเงินให้คุณได้มากมายเลยเนาะแล้วก็ผมจะอธิบายด้วยนะครับว่าทำไมนะครับเราถึงควรที่จะทำความรู้จักนะครับหรือควรที่จะทำธุรกิจกับ Faird Network นะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ อย่างแรกนะครับปกตินะคนที่มีรถทุกคนนะครับจะต้องมีค่าใช้จ่ายประจำเลยนะทุกปีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวพรบรถยนต์นะครับภาษีประจำปีเนาะแล้วก็เป็นประกันภัยรถยนต์นะครับพวกนี้นะครับจะทำให้ตังออกไปจากกระเป๋าเราเนาะทำยังไงนะครับถึงจะทำให้กลายเป็นรายได้ของเราเนาะ เราสามารถเปลี่ยนนะครับเป็นรายรับได้นะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีบอกเนาะที่เราจะเปลี่ยนเป็นรายรับได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวพรบเนาะเป็นประกันภัยรถยนต์นะครับภาษีประจำปีก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ปกตินะครับเราซื้อพรบหรือว่าประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจนะประกันชั้น 1 2 3 นะครับพวกนี้เนี่ยไม่ได้ส่วนลดหรือว่าได้ส่วนลดน้อยมากๆนะครับจะดีกว่านะครับถ้าเราสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะเราสามารถซื้อได้ในราคาทุนเลยนะครับที่สำคัญซื้อประกันราคาถูกตลอดชีพนะครับแล้วก็สามารถสร้างเป็นรายได้ได้ด้วยนะตอนนี้นะครับทำเงินได้แล้วก็สมัครฟรีนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะใหญ่นะครับผมเองนะชื่อใหญ่เนาะซื้อประกันภัยรถยนต์นะครับอยากประหยัดนะก็เลยสมัครสมาชิกฟรีกับ Faird Network เนาะสมัครฟรีเพราะว่าอยากได้ส่วนลดประกันภัยรถยนต์เนาะพอสมัครดีแล้วนะครับก็ภูมิใจนะปลื้มนะเอาไปขิงต่อกับเพื่อนนะครับบอกโอ้เราซื้อประกันราคาถูกมากนะครับลดได้นะครับแล้วก็ลดได้แบบนี้ตลอดเลยนะส่วนคุณเจี๊ยบนะครับแนะนำว่าเฮ้ยได้ยินว่าใหญ่ซื้อประกันถูกอยากรู้ว่าจะทำยังไงบ้างนะครับก็ไปถามใหญ่นะใหญ่ก็บอกว่าอ๋อเจี๊ยบถ้าอยากซื้อประกันถูกนะทำแบบนี้สิก็สมัครเป็นสมาชิกนะแล้วก็ซื้อใช้ของตัวเองก็ได้นะเจี๊ยบก็บอกว่าโอ้ทำแบบนี้ได้เลยเหรออย่างนั้นก็สมัครแล้วก็ซื้อใช้กันนะครับ เจี๊ยบเนี่ยสมัครแล้วก็ซื้อใช้เลยนะครับแต่ว่าบ้านเจี๊ยบเนี่ยมีรถหลายคันนะปกติเนี่ยค่าประกันรถยนต์เนี่ยก็จะแพงนะครับหลายบริษัทหลายคันนะครับก็จะมาเสนอนะแต่ว่าได้ส่วนลดน้อยเนาะจากนั้นนะครับเจี๊ยบก็บอกว่าโอเคที่บ้านมีรถ4คันนะครับก็ทำการซื้อหมดเลยนะสมมุติว่าเบี้ยประกันรถนะครับชั้น1นะคันละ 20,000 บาทนะครับ4คันก็เป็น 80,000 บาทนะครับ เจี๊ยบเนี่ยได้ราคามาแล้วนะครับ 80,000 บาทแต่ไม่ต้องจ่ายเท่านี้นะครับสามารถซื้อได้ในราคาทุนซื้อได้ราคาถูกมากๆเลยนะครับ เจี๊ยบปลื้มใจมากแล้วก็บริษัทนะครับด้วยความที่คุณใหญ่นะครับเป็นคนดีแนะนำให้คุณเจี๊ยบมาทำประกันราคาถูกนะ แล้วก็สามารถซื้อประกันของที่เดิมได้โดยที่แบบว่าได้ซื้อได้ในราคาทุนเลยนะ บริษัทเนี่ยก็จะให้ค่าแนะนำนะครับกับคุณใหญ่ 2% นะครับเป็นค่าแนะนำที่สำคัญคือคุณใหญ่จะได้ค่าแนะนำทุกๆครั้งนะครับของคนที่คุณใหญ่แนะนำซื้อประกัน ด้วยตัวเองนะครับราคาถูกนะราคาทุนนะได้ค่าแนะนำ 2% ทุกครั้งจากการซื้อเลยนะนี่คุณใหญ่ได้ค่าแนะนำจากการซื้อของคุณเจี๊ยบนะครับอยู่ที่ 1,600 บาทคุณใหญ่จะบอกว่าโอ้โหไม่อยากจะได้เลยก็ไปเลี้ยงข้าวคุณเจี๊ยบแทน <laughs> แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะดีกว่าไหมนะครับ นี่เป็นตัวอย่างแค่ผมยกตัวอย่างแค่คนเดียวนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณใหญ่นะ แนะนำคนอื่นนะ อีกหลายๆคนเลยนะครับ รายได้จะเป็นยังไงนะครับ ลองคิดดูนะ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถปรับลำดับนะครับ อัพตำแหน่งของเราได้นะ ปกติแล้วท่านที่ไม่มีบัตรนะ หรือว่าจะซื้อใช้เองในราคาทุนนะครับ ก็จะเป็นสมาชิกระดับ1นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการแบบว่าได้รับส่วนลดเพิ่มขึ้นนะครับ เราสามารถแนะนำเพื่อน 5 คนให้มาซื้อประกันถูกเหมือนเรานะ ทุกท่านสมัครฟรีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้สมัครฟรีนะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือสะสมยอด ของการซื้อของเพื่อนๆนะครับ 3 เดือนให้ครบ150,000 บาทครับ ก็จะปรับเป็นระดับ2นะครับ นี่แบบนี้นะ ข้อดีของการปรับเป็นระดับ2นะครับ คืออะไรนะครับ คือเราจะมีค่าแนะนำเหมือนเดิม 2% แต่ว่าจะบวกค่าตำแหน่งเพิ่มมาให้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ค่าตำแหน่งเพิ่มขึ้นอีกเป็น 4% นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะมีรายได้ยังไงนะ คุณใหญ่ตอนนี้ปรับเป็นระดับ2เหมือนเดิมแล้วนะครับ เอ้ย ปรับเป็นระดับ2แล้วนะ จากระดับ1เนาะ แล้วก็แนะนำคุณเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับ คุณเจี๊ยบเนี่ยซื้อเหมือนเดิมเลยนะครับ ในครั้งต่อไปนะ เช่นเดือนต่อไปลดประกันของคุณเจี๊ยบหมดนะ คุณใหญ่ที่อัพระดับแล้วเนี่ย คุณเจี๊ยบก็ซื้ออีกเหมือนกันนะครับ ราคาเท่าเดิมเลยคือ 80,000 บาทนะ คุณใหญ่ก็จะได้ค่าแนะนำนะครับ 2% เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ 1,600 บาทนะครับ แต่ว่าคุณใหญ่เนี่ยจะได้ค่าตำแหน่งเพิ่มอีก 4% จากการที่อัพระดับเป็นระดับ2แล้วนะครับ นั่นหมายความว่า <laughs> คุณใหญ่นะครับจะได้ค่าตำแหน่งอีก 4% คือ 3,200 บาทนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วจากการซื้อครั้งนี้นะครับ คุณเจี๊ยบแฮปปี้ดีใจจากการที่ได้ซื้อในประกันซื้อประกันราคาทุนนะ ตัวเองได้ของใช้ที่แบบว่าต้องการนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ แล้วก็ได้ราคาที่ถูกลงนะครับ ซื้อได้ในราคาทุนนะ ส่วนคุณใหญ่ได้ค่าแนะนำนะครับ บวกค่าตำแหน่งนะครับ จากการขายจากการแนะนำครั้งนี้นะครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 4,800 บาทนะครับ นี่แค่คนเดียวนะครับ แล้วถ้าทำหลายๆคนคุณคิดว่าเงินจะมากมายขนาดไหนนะครับ อ่ะสำหรับใครนะครับที่บอกว่าโหยผมมีบัตรนายหน้าแล้วนะครับ อยากจะทำแล้วผมจะต้องไปเริ่มตำแหน่งไหนนะครับสำหรับท่านที่มีบัตรนายหน้าแล้วนะครับ ก็จะมาเริ่มที่ตำแหน่ง 3 เลยนะครับ แล้วก็ได้ค่าแนะนำ 2% เหมือนกันนะ แต่ว่าจะมีค่าตำแหน่งนะครับเป็น 5% เลยนะครับ จะค่าตำแหน่งเป็น 5% เลยนะ มีนี่นะครับ มีบัตรนายหน้านะครับ ประกันวินาศภัยนะครับ ปรับระดับเป็นระดับ 3 เลยนะ ถ้าใครนะครับยังสงสัยอยู่นะ ว่าเอ๊ะมันจะทำได้จริงไหม มันจะมีส่วนลดยังไงนะครับ ค่าคอมเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมมี LINE แอด ที่บอกแล้วก็ตอบปัญหาของทุกท่านไว้แล้วนะครับ ลองแอดเข้าไปดูนะครับ ในส่วนของส่วนลดได้เลยนะ หรือจะดูในส่วนของตัวค่าคอมได้เลยนะครับ เข้าไปดูที่ LINE แอดได้เลยนะ หรือว่าจะไปดูในส่วนของตัว Faird Network เว็บไซต์ก็ได้นะครับ หรือว่ามันจะจริงไหม จะโทรมาสอบถามผมก่อนก็ได้นะครับ ของผมเบอร์นี้เลยนะ ผมชื่อใหญ่นะครับ แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะครับ บ๊ายบาย